ไงนักสืบทั้งหลาย หวังว่าคุณคงสบายดีและพร้อมที่จะรับงานสุดหินนี้กันแล้ว ดื่มกาแฟสักแก้วให้สมองตื่นตัว มาเริ่มกันเลย
Yeah.
ดูนักดำน้ำคนนี้สิเขาดำลงไปถึงก้นมหาสมุทรได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ดำน้ำเลย น่าแปลกที่เขาดำอยู่ใต้น้ำได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องขึ้นมาหายใจด้วย เป็นไปได้ยังไง ชุดดำน้ำหรืออุปกรณ์ใดๆก็ไม่จำเป็น นั่นก็เพราะว่าเขาอยู่ในเรือดำน้ำไงล่ะ มีแอปเปิล5ลูกที่มีทั้งสีเขียวและสีแดง และในแอปเปิลทุก2ลูก อย่างน้อย1ลูกจะเป็นสีแดง ดังนั้นมีแอปเปิลสีเขียวกี่ลูก มีสีเขียวเพียงลูกเดียว ในแอปเปิลแต่ละคู่ อย่างน้อย1ลูกหรือทั้งคู่จะเป็นสีแดง ซึ่งหมายความว่าจะไม่มีแอปเปิลที่จับคู่กันแล้วเป็นสีเขียวเลย ดังนั้นจึงมีแอปเปิลสีเขียวได้ไม่เกิน1ลูก เพราะมันจะเป็นสีเขียวคู่กันไม่ได้ ดูคนพวกนี้สิ ดูเหมือนพวกเขาจะไม่สบาย แต่ความจริงแล้วมีคนหนึ่งที่แกล้งทำ คนนั้นคือใคร ริกนั่นเอง ถ้าสังเกตดีๆจะสังเกตเห็นว่าโทรศัพท์ของเขาอยู่ในกระเป๋าด้านขวา เขาคงใช้แขนที่แกล้งหักใส่มันไว้ที่นั่น คุณมีกุญแจล็อกที่มีรหัสพิเศษประกอบด้วยตัวเลข3ตัว ตัวเลขแต่ละตัวสามารถเป็นเลขใดก็ได้ระหว่าง 1-9 ในการปลดล็อกคุณต้องค้นหารหัสลับ ผมจะช่วยคุณโดยให้คำแนะนำบางอย่าง นั่นก็คือก่อนถึงตัวเลขแรก ผมพูดว่าสูงอีก ก่อนถึงตัวเลขที่2 ผมพูดว่าต่ำลง และก่อนถึงตัวเลขสุดท้าย ผมพูดว่าถูกต้อง คุณเดารหัสได้ไหมรหัสคือจำนวนตัวอักษรและพยัญชนะในคำว่าสูงอีก ต่ำลง และถูกต้อง นั่นก็คือ 6 5 และ 7 ตามลำดับ มีกำแพงล่องหนอยู่ตรงหน้าคุณ คุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ตรงไหนโดยที่ไม่ต้องสัมผัสมัน คุณต้องขว้างอะไรบางอย่างใส่มัน เช่นลูกบอล ถ้ามันอยู่ตรงไหนแสดงว่าตรงนั้นคือจุดที่กำแพงล่องหนอยู่ คำภาษาอังกฤษคำไหนที่ความหมายจะสั้นลงเมื่อคุณเติมอักษรเพิ่มเข้าไปอีก2ตัว คำว่าช็อต พี่น้อง3คนถูกรางวัลลอตเตอรี่เป็นสกูตเตอร์2คันที่มีราคาเท่ากัน และเพื่อแบ่งเงินรางวัลให้เท่าๆกัน พี่ชายคนโตและพี่ชายคนกลางจึงเลือกสกูตเตอร์คนละคัน และแต่ละคนก็ให้เงิน350เหรียญกับน้องชายคนเล็ก สรุปแล้วสกูตเตอร์1คันมีค่ากี่เหรียญ ราคา 1,050 เหรียญ เนื่องจากน้องชายได้เงินจำนวนนี้ ซึ่งเป็นราคา1ใน3ของสกูตเตอร์2คัน หมายความว่าสกูตเตอร์2คันมีมูลค่า 2,100 เหรียญ ด้วยวิธีคิดนี้ สกูตเตอร์1คันจึงมีราคา 1,050 เหรียญ อะไรเอ่ยมีความเปราะบางมาก เพียงแค่พูดเบาๆก็สามารถทำลายมันได้ มันคือความเงียบ เคทอาศัยอยู่ชั้น 4 ส่วนอเล็กซ์อาศัยอยู่ชั้น 2 ถ้าเคทจะขึ้นไปชั้น 4 เธอต้องขึ้นบันได 60 ขั้น แล้วอเล็กซ์ต้องเดินขึ้นบันไดกี่ขั้นจึงจะขึ้นไปชั้น 2 ได้ คำตอบแรกของคุณอาจตอบว่า 30 ขั้น ซึ่งน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของที่เคทต้องขึ้น เพราะเธออาศัยอยู่ชั้นสูงกว่า 2 เท่า แต่กรณีนี้ใช้ไม่ได้ เพราะเมื่อเคทขึ้นไปชั้นที่ 4 เธอต้องขึ้น 6 ช่วงของบันได ดังนั้น ระหว่าง 2 ชั้นจะมีบันได 20 ขั้น ซึ่งหมายความว่าเมื่ออเล็กซ์ไปจากชั้น 1 ไปยังชั้น 2 เขาต้องขึ้นบันได 20 ขั้น นกแก้วมีอายุไม่ถึง 100 ปีและสามารถตอบคำถามได้เพียงใช่และไม่ใช่เท่านั้น คุณต้องถามคำถามกี่คำถามถึงจะรู้ว่ามันอายุเท่าไหร่ อันที่จริงอาจดูเหมือนว่าเราสามารถถามนกแก้วได้ถึง 99 คำถาม แต่จริงๆ แล้วคุณสามารถถามคำถามมาได้น้อยกว่านั้นมาก อันดับแรกให้ถามนกแก้วว่าแกอายุเกิน 50 ปีหรือเปล่า ถ้านกแก้วตอบว่าใช่ อายุของนกแก้วคือ 51-99 ปี ถ้าตอบว่าไม่ อายุของนกแก้วคือ 1-50 ปี และจำนวนตัวเลือกก็จะลดลงครึ่งหนึ่งหลังจากถามคำถามแรก และคำถามต่อไปที่คุณถามได้ก็คือ แกอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า 25 ปีใช่ไหม หรืออาจจะเป็นแกอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า 75 ปีใช่หรือไม่ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามแรก ซึ่งคำถามต่อไปนี้จะลดจำนวนตัวเลือกลง 4 เท่า และท้ายที่สุดนกแก้วจะต้องถูกถามเพียงแค่ 7 คำถามเท่านั้น มีคำท้าให้คนกระโดดข้ามดินสอที่วางไว้อยู่บนพื้น แต่กลับไม่มีใครทำสำเร็จเลย ทำไมล่ะ เพราะมันวางชิดผนังนะสิ จอร์จ วอชิงตัน เชอร์ล็อก โฮม วิลเลียม เชคสเปียร์ ลุยส์ ฟาน บีโธเฟน และนโปเลียน โบนาปาร์ต บุคคลที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ คนไหนที่ต่างจากคนอื่น เชอร์ล็อก โฮม เพราะเขาเป็นตัวละครในนิยาย ส่วนคนอื่นเป็นบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ สะพานแห่งหนึ่งยาว 8 กิโลเมตร และรับน้ำหนักได้ถึง 25 ตัน มีรถบรรทุกติดตั้งอุปกรณ์ครบครันรวมทั้งคนขับมีน้ำหนักทั้งหมด 25 ตันขับมา เมื่อรถเริ่มขับข้ามสะพานและมาถึงตรงกลางสะพาน จู่ๆก็มีนกกระจอกตัวเล็กบินมาเกาะบนรถบรรทุก แต่ที่น่าแปลกคือสะพานกลับไม่พังลง เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น เพราะรถบรรทุกได้ใช้เชื้อเพลิงบางส่วนไปจนถึงกลางสะพานแล้ว แอนนาเรียนมหาวิทยาลัยคณะเอกบัญชี รูเมทของเธอต้องการทดสอบสติปัญญาของเธอ โดยพวกเขาหยิบซองจดหมายมา 3 ซอง และเขียนข้อความบางอย่างลงไป จากนั้นก็ใส่คำตอบข้อสอบของแอนนาลงในซองจดหมายซองหนึ่ง มีเพียงซองจดหมายเดียวเท่านั้นที่มีข้อความจริงเขียนอยู่ ส่วนอีก2ซองเป็นข้อความหลอก แอนนาห้ามเปิดซองจดหมายออก และสามารถเลือกได้เพียงซองเดียวเท่านั้น ข้อความบนซองแรกเขียนว่าไม่มีคำตอบข้อสอบในนี้ ซอง2เขียนว่าคำตอบข้อสอบอยู่ในนี้ และซองที่3เขียนว่าคำตอบข้อสอบไม่อยู่ในซองจดหมายซองที่2แอนนาควรเลือกจดหมายซองไหนดี ซองที่3บอกความจริง นั่นคือคำตอบข้อสอบอยู่ในซองแรก นักธุรกิจคนหนึ่งกำลังจะผ่านจุดตรวจสอบความปลอดภัยที่สนามบิน และเขาสังเกตเห็นว่ามีคนขโมยสัมภาระของเขาไป ตำรวจสนามบินจับผู้ต้องสงสัยได้3คน ลิซ่าบอกว่าฉันจะเอากระเป๋าสีน้ำตาลเก่าๆของใครไปทำไม ฉันมีกระเป๋าของตัวเองอยู่แล้ว มันสีชมพูสดใสและน่ารักด้วย ไมค์อธิบายว่าเขาเป็นคนเดินทางแบบไม่พกสัมภาระมาก เขาใส่ของทั้งหมดไว้ในกระเป๋าเป้ ส่วนร็อบแขนหักและข้อเท้าพลิก เขาแทบจะถืออะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ตำรวจรู้ทันทีว่าใครเป็นคนทำ แล้วคุณล่ะรู้หรือเปล่า ลิซ่านั่นเอง ไม่มีใครบอกเธอสักหน่อยว่ากระเป๋าเป็นสีน้ำตาล แล้วเธอจะรู้ได้ยังไง กลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งนั่งเล่นไพ่ด้วยกัน พวกเขาสังเกตเห็นว่าไพ่หายไป 2-3 ใบ และพวกเขายังสังเกตเห็นว่าหากแจกไพ่ที่เหลือให้คน 4 คนแล้ว จะมีไพ่เหลืออยู่ 3 ใบ และหากแจกไพ่เหล่านี้ให้คน 3 คน จะมีไพ่เหลืออยู่ 2 ใบ และหากแจกไพ่ให้คน 5 คน จะมีไพ่เหลืออยู่ 2 ใบ สรุปแล้วเหลืออยู่กี่ใบในสำรับ เหลือไพ่ในสำรับอยู่ 47 ใบ มาดูกัน ถ้าหาร 47 ด้วย 4 จะเหลือ 3 ใบ และถ้าหาร 47 ด้วย 3 หรือ 5 ก็จะเหลือ 2 ใบ คุณครูคิมโทรศัพท์ไปหาครูใหญ่เพื่อรายงานว่ามีคนขโมยชุดข้อสอบของนักเรียนเธอไป เธอกล่าวเสริมอีกว่าเธอสังเกตเห็นคนแปลกหน้าคนหนึ่งสวมชุดนักเรียน ถุงมือ และหน้ากากสีแดงเดินไปมาตามทางเดินของโรงเรียน และคนคนนี้ยังมีรอยสักรูปดาว3ดวงที่นิ้วด้วย แต่ครูใหญ่กลับไม่เชื่อเธอ เพราะเหตุใดกัน เธอบอกว่าคนคนนั้นสวมถุงมืออยู่ แล้วเธอจะเห็นรอยสักรูปดาวบนนิ้วมือของเขาได้ยังไง เธอคงทำข้อสอบหายเองและพยายามหาข้อแก้ตัวละสิ คุณจำเป็นจะต้องนั่งแท็กซี่ แต่โชคดีจริงๆที่คุณมีให้เลือกตั้ง3คัน ว่าแต่คุณจะเลือกคันไหนดีล่ะ แท็กซี่คันแรกไม่มีป้ายทะเบียนที่ดูแล้วน่าสงสัย ส่วนคนขับแท็กซี่คันที่2ก็สวมหน้ากากที่ดูน่าขนลุกจัง ดังนั้นเลือกแท็กซี่คันที่3ดีกว่า